สวัสดีค่ะชาวราศีมีน วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงเรื่องการงานและการเงินให้กับชาวราศีมีน ในเดือนกันยายนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรและการเงินเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันนะคะหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ๊บขึ้น ไลน์ แอดไว้ตรงนี้นะคะ ไลน์ แอดนี้สามารถติดต่อเข้ามานัดหมายดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ เตรียมคำถามไว้เยอะๆ ชอบให้ถามเยอะๆนะ ถามซอกถามแซกได้เลยชอบ <laughs> นะคะ อ่ะ มา ชาวราศีมีน คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ มาดูกันว่าการงานของคุณในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเหมือนว่าตัวตนของคุณในช่วงนี้คุณกำลังเริ่มงานอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ เพิ่งเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอยู่ อาจจะเพิ่งเริ่มได้งานก็เป็นไปได้ หรืออาจจะทำโครงการใหม่ๆในขณะที่กำลังเริ่มต้นอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันน่าอึดอัดอยู่บ้างเกี่ยวกับงานของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีน แต่ว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานด้วยความประณีต ค่อยๆทำ ทำด้วยความตั้งใจและที่สำคัญค่ะ คุณเองเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าหากว่างานนั้นเนี่ยเป็นงานที่คุณชอบ คุณจะทำมันอย่างจริงจัง และทำมันอย่างประดิษฐ์ประดอย ค่อยๆทำ ทำได้ดีและทำได้ประณีตกว่าคนอื่นเขา นี่คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่างานของคุณมันยังไม่ใช่ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากมองหาอะไรใหม่ๆอยู่ แต่ถ้ามันใช่ คุณจะตั้งใจทำมันมันมากๆเลยในเดือนนี้ ในเดือนกันยายนนะคะ และมีแนวโน้มค่ะ ว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นสถาบันที่ค่อนข้างใหญ่และมั่นคง หรือในอนาคตคุณมีสิทธิ์นะคะ อนาคตยาวๆเลยนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ มีแนวโน้มเหมือนกันว่างานที่คุณจะได้อาจจะเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงิน หรืองานที่เป็นองค์กรใหญ่ หรือไม่คุณก็อาจจะได้ทำงานที่ต้องใช้ภาษาเป็นองค์กรระหว่างประเทศ หรือข้ามแดน หรือว่ามีลักษณะการผสมผสานระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศอื่นๆแบบนี้นะคะ หรือประเทศอื่นต่อประเทศอื่นก็เป็นไปได้ ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ คือมีแนวโน้มที่จะเป็นองค์กรใหญ่หรือทำงานร่วมกัน สอง ประเทศ สาม ประเทศอะไรแบบนี้ได้เลย คืองาน งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ องค์กรค่อนข้างใหญ่แล้วก็แน่นอนค่ะ ตอนนี้มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้น แต่ว่าในอนาคตคุณมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็มั่นคงมากๆในงานนี้นะ ในเดือนกันยายนนี้บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นทำอยู่และตั้งใจทำอย่างประณีตเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณมีความก้าวหน้าในอนาคตอย่างสูง และตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะทำมันจริงๆ คุณรู้สึกรักมันอยากทำมันนะคะ และที่สำคัญค่ะ งานที่คุณทำในช่วงนี้ในเดือนกันยายน มักจะต้องติดต่อการงานต่างๆเกี่ยวกับผู้หญิง มักจะมีผู้หญิง มีผลในการที่จะเข้ามาควบคุมดูแลงานของคุณ หรือลูกค้าของคุณอาจจะเป็นผู้หญิง หรือคุณจะต้องติดต่อกับผู้หญิงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเดือนกันยายน แต่โดยรวมแล้วนอกจากความอึดอัดเล็กๆน้อยๆแล้วถือว่าดีค่ะ แม้ช่วงกันยายนจะเป็นช่วงการเริ่มต้นโครงการหรือเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ตาม แต่ส่งผลดีในอนาคตนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วตัวคุณเองล่ะรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับงานของคุณในเดือนกันยายนนะคะตัวคุณเองอ่ะรู้สึกผิดหวังบ้างบางครั้ง คือช่วงเดือนกันยายนอาจจะมีการถูกตำหนิหรือไม่ก็เก็บความเสียใจความน้อยใจอ่ะเอาไว้ในใจ โดยที่ไม่มีใครรู้ นี่คือความรู้สึกของคุณนะ คุณเก็บความน้อยใจอะไรบางอย่างไว้กับตัวเอง มันก็เลยเป็นแบบนั้นแค่นั้นเอง ส่วนงานนะคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นของการทำงานนะคะ คุณก็ทำมันได้ดี แล้วก็ คุณรู้สึกว่าการทำงานที่เนี่ย การเริ่มต้นงานในครั้งนี้ หรือการได้เริ่มทำงานใหม่ๆอะไรในครั้งเนี้ย มันรู้สึกว่ามันดี เพราะว่ามีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ คุณได้ไพ่สิบถ้วยด้วยนะคะ แต่คุณก็รู้ตัวดีอยู่อีกนั่นแหละค่ะว่าคุณจะต้องแข่งขัน คุณจะต้องต่อสู้ คุณจะต้องทำมันให้สำเร็จลงมือทำด้วยตัวของคุณเอง และก็ใช้ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว บอกได้เลยค่ะว่าชาวราศีมีนในเดือนกันยายนค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับงานของคุณมากๆ ในเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำด้วยใจรัก ทำด้วยความประณีต แล้วก็ไม่ยอมแพ้ จะลุยจะสู้จนสำเร็จนะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณ จะไม่ยอมให้ใครมาดูถูก แม้จะเก็บความน้อยใจไว้ในใจนิดๆก็ตาม แต่คุณก็คิดว่าคุณจะทำมันให้สำเร็จจงได้นะคะ ชาวราศีมีน งั้นมาดูกันค่ะว่าแล้วไพ่จะแนะนำเกี่ยวกับงานของคุณในเดือนกันยายนว่าอย่างไร ไพ่แนะนำอย่างนี้ค่ะ ไพ่บอกว่า คำนินทาหรือว่าคำพูดช่อฉน คำพูดโกหกหลอกลวงต่างๆ หรือคำพูดกลับกอกต่างๆ ที่ใครเขาทำกับคุณ หรือคุณไปทำกับใครเนี่ย ไม่ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใส่ใจและไม่ควรทำด้วย ถ้าเป็นตัวคุณเองคุณไม่จำเป็นต้องทำ เพราะคุณเป็น The Star อยู่แล้ว แปลว่าคุณมีความสำคัญกับองค์กร และคุณเป็นคนสำคัญในงานอยู่แล้ว การโกหกหลอกลวงหรือฉ้อฉลต่างๆ คุณไม่จำเป็นต้องทำ หรือถ้าใครทำกับคุณนะ คุณไม่ต้องห่วงเลย เพราะเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเองนะคะ ดูจากไพ่หกดาบ เห็นไหม เขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเอง แล้วทุกอย่างมันจะกลายเป็น The Tower ไปเอง ถ้าคุณทำไม่ดีมันจะส่งผลร้ายต่อตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำเลยนะ ในเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ คนอื่นมาทำกับคุณ เขาก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของคุณให้ดีนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เดี๋ยวอย่างอื่นที่มันไม่ดี มันจะถอยห่างจากคุณไปเอง ในเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อ่ะ การงานสบายใจได้ดูแล้วมีแต่เรื่องดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูเรื่องการเงินกันต่อเลยค่ะ มาดูเรื่องการเงินเกี่ยวกับชาวราศีมีนในเดือนกันยายนนะคะ ว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้าง มาดูในภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ การเงินของคุณเรียกว่าในเดือนกันยายนเนี่ย การเงินของชาวราศีมีนเป็นลักษณะสองรสชาติเลยนะคะ ในเดือนเดียวกันนะคะ ต้องบอกแบบนี้สองรสชาติเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเนี่ยมีแนวโน้มเหมือนกันนะคะ ที่จะเดือดร้อนเรื่องเงิน อาจจะต้องสูญเสียเงินบางก้อน หรืออาจจะต้องติดหนี้ติดสินหรือว่าเดือดร้อนเงินด่วน กระทันหัน คืออยู่ๆก็เดือดร้อนเงินขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม คุณจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับการเงินของคุณถึงขนาดสามดาบทิ่มลงบนหัวใจเลยนะ และแถมมีเก้ามาเก้าดาบ เก้าดาบ คือรู้สึกเสียใจ รู้สึกอึดอัด รู้สึก เอ่อ รู้สึกย่ำแย่เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แต่ว่าสถานการณ์นี้มันจะอยู่กับคุณไม่นานค่ะ ภายในเดือนเดียวกัน ภายใน สามสิบ วันนี้เอง คุณกลับสามารถสร้างฐานะของคุณได้ และภาระต่างๆที่คุณต้องรับมันมาเนี่ย เป็นภาระของตัวเอง คุณเรียกได้ว่าคุณดูแลนอกจากตัวคุณแล้ว คุณจะต้องรับภาระดูแลสิ่งอื่นๆอีกเนี่ย ภาระต่างๆตรงนี้คุณสามารถจัดการมันได้อย่างดีนะคะ แล้วก็แถมบทสรุปเป็นสิบเหรียญ คือแตกต่างกันมากบอกได้เลยนะคะ อ่า สิบเหรียญแปลว่าความมั่นคงทางการเงินอย่างสูง การสร้างเนื้อสร้างตัวได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าในเดือนเดียวกันในเดือนกันยายนชาวราศีมีนจะพบเจอกับการขัดสนเงินทองอย่างหนัก และพลิกเป็นมีเงินขึ้นแบบกระทันหันด้วยอะไรก็ตามนะคะ เอ่อ มันจะทำให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีเงินมีทองใช้ มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง แล้วก็สามารถที่จะรับผิดชอบภาระต่างๆได้อย่างทันท่วงที แล้วก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ และที่สำคัญค่ะ เป็นไปได้สูงว่าจะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนหรืออุปถัมภ์คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย มีสองอย่างนะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณ ซึ่งน่าจะเป็นผู้หญิง หรืออาจจะเป็นครอบครัวของคุณ เพราะไพ่สิบเหรียญอาจหมายถึงครอบครัวได้ด้วยนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะต้องช่วยเหลือดิ้นรนตัวเองจนสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเป็นช้อยไหนนะ ชาวราศีมีนบอกได้เลยว่าถ้าคุณรู้ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเดือดร้อนเรื่องการเงินให้คุณสู้นะ เพราะมันจะพลิกกลับกลายมาเป็นดีในเดือนเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันสั้นมากในการเดือดร้อนเงินของคุณ และมันก็จะกลับมาสู่ความมั่นคงเหมือนเดิมได้นะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวสู้และลุยนะคะอ่ะมาดูกันว่าแล้วไพ่จะแนะนำเรื่องการเงินของชาวราศีมีนในเดือนกันยายนอย่างอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกว่าที่คุณเดือดร้อนเงินเนี่ย เดือดร้อนเงินเนี่ยเป็นสิบดาบเลยนะ <laughs> ทิ่มลงบน ตัวของคุณแล้วก็นอนราบลงไปกับพื้นอย่างเงี้ยเนี่ย ที่คุณเป็นอย่างเงี้ยให้คุณสู้เป็นไพ่อัศวินอยู่ข้างๆบอกว่าให้คุณสู้นะถ้าคุณเดือดเดือดร้อนเงินอย่างกระทันหันด้วยสาเหตุอะไรก็ตามให้คุณสู้ไม่ถอยแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จและคนรอบข้างอ่ะจะรู้สึกยินดีปรีดาไปกับคุณรู้สึกชื่นชมคุณที่คุณสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ทำให้ครอบครัวผ่านมันไปได้นะคะและมีไพ่พ้นวิกฤตเป็นไพ่บทสรุปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้างมีไพ่ The Hangman คลุมในเรื่องราวนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไพ่แค่แนะนำว่าถ้าคุณเจอกับสถานการณ์แบบนั้นในเดือนกันยายนของการเรื่องของการเดือดเดือดร้อนเงินทองให้ระลึกไว้เสมอเลยว่าคุณจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้สามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้และทุกๆคนชื่นชมคุณว่าคุณมีความสามารถที่จะดูแลครอบครัวของคุณและทำนำพาครอบครัวพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้มีแต่คนชื่นชมในการสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างรวดเร็วของคุณนะคะขอให้ประสบความสำเร็จเหมือนที่ไพ่ทำนายไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เพียงคุณสู้มันจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้จิ๊บขอบคุณค่ะ